ต้องสวัสดีเราผู้การตัวแปรที่น่ารักทั้งหลายผมด้วยนะครับผมก็จะมาพูดถึงเรือนะที่เอาไว้ซัดหน้าบอสเลยเรียกได้ว่าใช้เป็น main DPS ก็ได้นะแต่จะมีบางลำนะเดี๋ยวผมจะไปพูดในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเอาไว้ใช้ตามนู้นตามนี้นะขอบอกคำเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าทั้งหมดที่ผมพูดในคลิปนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะเอาเรือที่ผมมองว่ามันเป็นเรือที่เอาไว้ซัดหน้าบอสได้จริงๆนะครับมาพูดให้ฟังกันนะวันนี้เราจะพูดถึงกองหลังกันนะครับส่วนกองหน้าเราจะไปพูดคลิปถัดไปนะไปนะครับไปดูกันนะมาพูดถึงชาคาลอฟครับ ชาคาลอฟแล้วผมจะพูดแค่คร่าวๆเลยนะชาคาลอฟนะครับสำหรับผมเลย เป็นเรือ CV ที่เครื่องต่อเนี่ยแรงมากๆนะครับเห็นไหมตอร์ปิโด155เปอร์4เครื่องแรงนะครับแล้วก็ตัวนางเนี่ยถามว่าทำไมผมชอบเอานางมาตีบอสต้องบอกว่าถ้าบอสเป็นเกราะ heavy ผมก็จะใช้ชาคาลอฟครับ คือตัวนางนะหลักๆเลยนะนาง slow ได้นะครับแล้วก็นางนะตีเกราะ heavy แรงขึ้นแล้วพอมันเป็นตอร์ปิโดเนี่ย คือ damage ที่ทำได้มันค่อนข้างที่จะแน่นอนเลยไม่ค่อยแกว่งเหมือนลำที่ต้องใช้ dive bomber เป็น main damage นะ CV ที่ใช้ต่อเนี่ย damage เขาเนี่ยจะค่อนข้างแน่นอนนะแต่ว่าถ้าเทียบกับเครื่อง dive แรงๆเนี่ยเครื่อง dive มันแรงกว่าอยู่แล้วนะ base ง่ายๆมากเลยชาคาลอฟไม่ใช่เรือที่มีความสามารถจุกจิกอะไรเลยก็เพิ่มค่า evasion ค่า reload มีSpecial Air Strike มีลด AA นะครับแล้วก็ มีเพิ่ม damage เกราะหนัก หลักๆเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับชาคาลอฟถ้าบอสมันเกราะ heavy ก็ลองเอาชาคาลอฟไปเล่นนะ ลำต่อไปนะครับกรณีเดียวกันกับชาคาลอฟเลยนะครับผมแค่เพอร์ซิวาลผมจะเอามาตีพวกเกราะ light นะตัวนางจะมี skill ตีเกราะ light กับ medium นะครับ เหมือนชาคาลอฟแทบจะทุกอย่างเลยแต่ว่า fighter น่าจะดีกว่านะแล้วก็เครื่องต่อเนี่ยหายไปเครื่องหนึ่งนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์น้อยกว่า15 เปอร์ตัวนางเนี่ยจะมี skill เพิ่ม deal damage อะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับตีเกราะ light กับเกราะ medium นะครับก็คือเกราะกลางกับเกราะเบานั่นแหละนะแรงขึ้น 8% นะครับผมแล้วก็ถ้ามอนเนี่ยมันเป็น CL CA มันจะโดนแรงขึ้นอีก 20 เปอร์เพราะงั้นผมก็จะชอบเอามาตีพวกเกราะ light เกราะ medium นะครับที่มันแบบว่าวิ่งไวๆเนี่ยเพอร์ซิวาก็จะ จับไอ้พวกนั้นได้ค่อนข้างอยู่นะยิ่งถ้าเป็น CA CL เนี่ยชอบเลย ต่อไปนะครับ Impact skill มันยุบยับแล้วมันจะเป็นในกรณีไปตบบอสอยู่นะเว้ยคือตัวนางอ่ะจะเก็บ stack No Mercy ตามจำนวนเรือที่เราโดน damage ก็คือแบบว่าเมื่อเรือเราโดน damage อะไรพวกเนี้ยมันก็จะเพิ่ม stack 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 ไปเรื่อยๆนะครับคือ stack ก็จะเพิ่มตามนี้ถ้า3 stack stack นี้จะใช้ก่อน Air Strike นะครับหลังจากปล่อย Air Strike เนี่ยมันจะกิน stack ทั้งหมดแล้วก็ไปเริ่มนับใหม่นะ ก็คือ ถ้าสมมติตอนเราปล่อย Air Strike มันมีแค่3 stack ก็จะเพิ่ม deal damage ให้ตัว Impact 10 เปอร์ถ้ามี6ก็จะก็คือจะลบไอ้นั่นน่ะไอ้ค่าเกรดการค้นหาของเรือ CV ที่มันจะเป็นเกรดขึ้นมาวงๆอ่ะนะ ถ้ามี9ก็จะทำให้ตัว Air Strike มันการันตีติดคิคือแค่ skill แรกว่า Impact มันก็ มันก็มาพร้อมกับทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วคือหลักๆนะตัว skill ข้ามกองของ Impact เนี่ยมันค่อนข้างที่จะขี้โกงมากเลยนะครับ มันคือการ3ก็คือลด speed 20 6 ก็คือลด speed 60 ถ้ามี 9 เนี่ยลด speed ศัตรูทั้งหมด 100%เป็นเวลา 2 วิ ก็คือล็อกขาไปเลยแหละนะลด speed 100 เปอร์ แล้วก็มีพวก Air Strike Barrage something นะครับ พวกไอ Special Air Strike นะ Special Air Strike ตรงนี้ก็จะลดศัตรูนะครับ ลด speed ศัตรู ทั้งหมดเลยเป็นศูนย์แล้วก็อยู่ตรงนั้น 2 วิ อารมณ์เหมือน skill ข้ามกองนางอ่ะแหละนะครับ คือ skill มันขี้โกงมากอ่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะเพิ่มค่า evasion นะ เพิ่มค่า accuracy 10 เปอร์ ถ้าหากเรือลำนี้ติดตั้ง Dive Bomber ก็จะเพิ่ม reload ให้ 10 เปอร์นะครับ เพราะว่าช่อง 2 นางเนี่ย เห็นไหมช่อง 2 นางมันติดอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณอยากจะไปเล่นอะไรนะ แผงส่วนตัวผมมองว่ามันเก่งมาก จะอยู่ในทีมตัวเองที่เอาไว้ซัดบอสเลยก็เก่ง skill ข้ามกองก็ดูดีไม่ยากด้วยนะครับ ไอ้9 stat เนี่ยไม่ยากอยู่แล้วลด speed เหลือศูนย์เนี่ยคือแบบมันขี้โกงนะ เรือลำไหนที่มี skill แบบนี้มันเข้าไปตีบอสได้ชิวๆอยู่แล้วนะต่อไปนะครับชินาโนะ ก็ตอร์ปิโด4เครื่องนะครับ140 เปอร์ แรงอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงและ damage ค่อนข้างชัวร์ด้วยนะครับ แล้วพวก skill นางเนี่ย โอ้โห มีแต่ ถึงนางจะโง่ๆแต่นางก็บ้าพลังนะเว้ย คือเพิ่มทุกอย่างแล้วก็ลดทุกอย่าง จะเริ่มตรงไหนดีวะคือตัวนางเนี่ยจะมี skill ที่ลดค่า stat ที่เอาไว้ทำ damage ใส่มอนนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่ม deal damage ใส่มอนตัวนั้นด้วย แล้วก็มันจะเล็งเป้าหมายไปที่ประเภท humanoid ก่อนก็คือพวกเรือรูปร่างมนุษย์นะ ก็คือ3เปอร์นะครับ stack ได้ 3 ครั้งนะครับ ก็รวมเป็น 9 ก็ลด stat ไป 9 เปอร์ แล้วก็บวก deal damage ที่โดนอีก 9 เปอร์นะครับ พวกเรือตีบอสเนี่ยมันชอบอยู่แล้วนะ ไอ้ที่ไอ้อะไรก็ตามที่มันจะโดน damage แรงขึ้นเนี่ยแล้วก็มีพวก Special Air Strike something บวก stat เปรียบปีศาจร้ายพี่โนเป็นเรือที่เก่งนะครับ เก่งมาก ออกมาตั้งนานแล้วนะ ก็ยังคงเก่งอยู่ คือบอสตัวไหนที่มันไม่ชอบ CV เนี่ย โยชินาโนะลงไปครับ สบาย มาถึงขาโจ ตัวนี้ขาโจผมเลยนะครับ รักมากๆ ตีบอส คิดอะไรไม่ออกก็โยนนางเข้าไปฮาคุริวฮาคุริวนางเนี่ยจะไปเด่นตรง Dive Bomber เราพูดไปแล้วใช่ไหมว่า Dive Bomber เนี่ยมันเป็นอะไรที่แรงมากนะครับ และฮาคุริวเนี่ยจัดได้ตรงนั้นอย่างเต็มเหนียวเลยนะครับ ก็คือตัวนางเนี่ยมันติด Dive Bomber ได้ 2 ช่องนะ แต่ว่าช่อง 3 เนี่ยต้อง def 30 ก่อนนะครับ มันถึงจะติดเครื่อง dive ได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าความแรงนางมันคือช่อง 2 เว้ย Dive Bomber 150 เปอร์4เครื่องเนี่ยบวกกับเทนไลนะครับ ยัดเทนไลเข้าไป บอสก็เรียบร้อยครับ Welcome to ผงชีสนะ ตัวนางนะครับใช้งานง่ายมากนะครับ ก็คือเมื่อเรือลำนี้ปล่อย air strike ก็จะมี air strike ชุดพิเศษด้วย แล้วก็คือตัว air strike นั้นอ่ะ มันจะมีพวกสายฟ้าฟาดลงไปนะ ก็คือตามตรงนี้นะผม ถ้าอ่านตาม text wiki นะ มันก็คือเหมือน debuff แหละ มันแปะ debuff แหละศัตรูที่โดน อะไรตรงนี้ไปอ่ะ มันก็จะโดน damage แรงขึ้นนะฮะ8เปอร์อะไรพวกนี้ คือหลักๆเลยนะฮาคุริวน่ะ skill หนึ่งครับ skill หนึ่งเลยคือ air strike พิเศษตรงนี้ก็ค่อนข้างแรง และตัว base นางเนี่ยได้ bomber 150เปอร์4เครื่องนะครับ ถ้ามันเข้าเป้าหมดไม่ต้องพูดถึงครับ ละลาย อ่ะ ต่อมานะครับ Bunny Girl ประจำเกมเรานะครับนิวเจอร์ซีย์ พูดอะไรวะเนี่ยลำนี้อ่านคือ Battleship ที่เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะตีบอสได้ทุกตัวแล้วแหละนะ ดูทรง ก็คือเมื่อยิงปืนหลักเนี่ยนะมีโอกาส 100%เลยนะครับ ที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปนะครับ แล้วก็ไอกระสุนเนี้ยมันจะติด critical 100%เสมอนะครับ คือไม่ต้องไปสนอะไร คือ barrage 100%นะครับ แล้วก็หลังจากเริ่ม 10 วิ มันจะยิงให้ก่อนเลย 1 ชุด คือ 10 วิมานิวเจอร์ซีย์จะสาดใส่หน้ามอนก่อนเลย 1 ชุดนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปออกตามยิงนะครับ แล้วมันไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้ติด armor break ด้วย และศัตรูที่โดน armor break เนี่ย มันจะโดน damage แรงขึ้น 5%นะครับ เป็นเวลา 8 วิ คือแค่ตรงเนี้ยมันก็เก่งไม่รู้จะเก่งยังไงแล้ว armor break ก็ได้ กระสุนติดคี100เปอร์ โอกาสออก100เปอร์10 วิออก ยิงก็ออกเนี่ยก็โคตรเก่งเลยนะ ใครที่มีก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว หรือใครที่ไม่มีก็น่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของนางกันมานักต่อนักแล้วนะครับ ว่านางเนี่ยเป็นเรือที่โบ๊กขนาดไหนนะ ต่อไปนะครับ Battleship อีกลำหนึ่ง มุซาชิเราว่านิวเจอร์ซีย์แรงแล้วใช่ไหมในกรณี base stat เนี่ย มุซาชิแรงกว่านะครับ ก็คือ อ่ะ มาดูกันนะครับว่ามันมีความอะไรที่มันโบกๆมากนะก็คล้ายๆนิวเจอร์ซีย์แหละ เมื่อยิงปืนหลักมีโอกาส 100%นะครับที่จะยิงกระสุนชุดพิเศษออกไปนะครับ แล้วก็หากเรือลำนี้นะครับ ติดปืนของซากุระ skill เนี้ยมันจะ เพิ่มโอกาสติด critical ให้ 50 เปอร์นะครับ แล้วก็ มันจะมี 2 แบบอ่ะ มันจะมีฟาดดาบลง มันจะมีสายฟ้าลงไปผ่าหัวมอนใช่ไหมแล้วก็มีฟาดดาบอะไรพวกเนี้ยศัตรูนะครับที่โดนพวกสายฟ้าฟาดลงไปจี้ที่หัวเนี่ย มันจะโดน damage แรงขึ้น 5 เปอร์ แล้วก็ถ้าหากศัตรู เป็นมอนเกราะ heavy มันจะโดนเพิ่มเป็น 10 เปอร์แทน ก็คือโดน damage แรงขึ้น 10 เปอร์แทนนะ ถ้ามอนเป็นเกราะ heavy ก็เหมือนนิวเจอร์ซีย์เป๊ะเลยครับ เหมือนนิวเจอร์ซีย์แทบจะทุกประการเลยนะ ใน skill หนึ่งแค่แบบจะมี condition ตรงที่ว่าต้องใส่ปืนญี่ปุ่นนะ ตัวมุซาชินางนะครับ ก็อย่างที่พูดไปเหมือนกับนิวเจอร์ซีย์ตะกี้ base stat เรือรุ้งนะครับ over stat แน่ๆนะครับ แล้วยิ่งมี skill set skill แบบนี้อะไรก็ตามที่มีเรืออะไรก็ตามที่มีบอกว่าโดน damage deal damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ base stat เยอะๆ skill buff stat แน่นๆเนี่ยมันตีบอสได้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับยิ่งเป็นเรือที่ประหลาดพิเศษขี้โกงขี้โกงนะโอ้โหชอบเลยนะครับ ชอบไปตีบอสอยู่แล้วอุลิชนี่ก็ บล็อกเหมือนกันนะครับ ปืนหลัก 155 เปอร์นะ base damage เนี่ยอาจจะน้อยกว่าตัวมุซาชิไปบ้างนะครับ แต่ด้วยความที่ว่า set skill นางก็จะมาแบบพิเรนพิเรนหน่อยนะ ตัวนางนะครับเมื่อยิงปืนหลักมีโอกาส 100%ที่จะยิง special barrage ออกไป และ barrage ตรงนั้นน่ะ มันจะทำการ slow ศัตรู 30 เปอร์ด้วยนะครับ เป็นเวลา 3 วินะ แล้วก็จะมีพวกเมื่อศัตรูเข้าระยะนางก็จะพ่นกระสุนไม้กวาดออกไปนะครับอารมณ์คล้ายๆของเฟดดิกอ่ะก็มีเพิ่มค่า firepower เพิ่มค่า reload ให้ตัวเอง 15 เปอร์นะครับตามภาษาเรือรุ้งนะมันต้องมี skill buff stat อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเรือลำนี้นะใส่ปืนหลักเป็นกระสุน HE จะเพิ่ม deal damage ใส่เกราะ light กับเกราะ medium แรงขึ้นอีก 15 เปอร์ก็คือเหมือนกับถ้าตีเกราะ light ก็เอาอุลิตไป ตีเกราะ medium ก็เอามูซาชิไป แต่เอาจริงๆนะเกราะ medium เกราะ light เกราะ heavy ผมก็เอาอุลิตไปอยู่ดีมันปิดสมองเนี่ย แล้วก็ ถ้าเรือลำนี้นะครับไม่ใช่เรือธงตัวนางเนี่ยจะลด cooldown ของปืนหลักลง 50 เปอร์แต่ว่าลด damage ที่ main gun ทำ damage ได้เนี่ยไปอีก 45 เปอร์ก็คือแลกกันนั่นแหละ ซึ่งถามว่ายืนกลางยืนข้างต่างกันไหมถ้าในกรณีอยากได้ slow ยืนข้างดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าคุณได้ยิงบ่อยคุณก็ได้ slow บ่อยใช่ไหมแต่ถ้าบอสไม่ค่อยขยับไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย บางทียืนกลางก็สนุกเหมือนกันสนุกไปอีกแบบนะแต่ถ้าถามว่าพอจบเกมออกมา damage มันไม่ค่อยห่างกันหรอกนะครับยืนกลางยืนข้างเอาจริงๆแล้วเพราะงั้นยืนข้างก็น่าจะได้ประโยชน์เยอะกว่าเพราะว่ามันได้ slow บ่อยเก่งนะ ก็จะ rerun แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะกลางๆปีปีหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะเจออูริชแล้วนะครับ ต่อให้ไม่กลางปีคิดว่า confirm ปีหน้าแน่นอนนะอูริชมาแน่นะครับต่อไปนะครับ Battleship น้องใหม่ของเรานะครับบิสมาร์คสวาย มาเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ base firepower น้อยกว่าอูริชนะ เพราะว่า skill buff มันขี้โกงเลยคือตัวของสวายนะครับ ก็ efficiency ปืนหลัก 155 เปอร์สูงมากนะครับ ใช้คำว่าสูงมากเลย มีเพิ่มค่า firepower เพิ่มค่า reload นะ ตามภาษาเรือลุงนะครับ แล้วก็ ความขี้โกงของนาง ที่ทำให้นางไปอยู่ ทีมตีบอสนะครับ นาง กระสุนชุดพิเศษ นางเนี่ย มันเป็น black hole เว้ยแล้วมันจะดูดมอนมาไว้ตรงกลาง map เลยถามว่าการดูดมามันมีประโยชน์อะไร ดูดเสร็จเนี่ยมันล็อกขาต่อนะครับ3วิเลยนะเว้ย ดูเสร็จปุ๊บมันล็อกขาต่อ3วิหลังจากนั้นน่ะภายในเวลา3วิคุณมีอะไรคุณโยนใส่หน้าบอสให้หมดเลยเว้ยมันโดนแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันอยู่เฉยๆแล้วบอสอะและอีกอย่างหนึ่งคือซันโวแรกที่นางยิงไป มันการันตีติด critical เลย แล้ว base stat ขนาดนี้นะ base efficiency base stat นะครับ ยังไม่รวม skill buff ต่างๆ นานามโหฬารของนางนะครับผม บอกเลยเลยว่าโคตรแรงครับ แรงมาก ซันโวแรกนี่โดนทีเรียกว่ากลายผงชีสกันหมดนะครับ แล้วก็อีกอันนึง ตัวนางนะครับ เมื่อยิงปืนหลักรอบแรก จะเสก มังกรนะครับมังกรใน art นางกันแหละนะออกไป ช่วยตี และไอ้มังกรแล้วน่ะ มันขี้โกงมากนะครับขี้โกงอย่างหนึ่งคือมันเป็น unit ครับมันสามารถบล็อก damage อะไรก็ตามที่เหมือนจะกระโดดมาถึงกองหลังอะที่ไม่ใช่กระสุนวิถีโค้งนะแบบมันล่อเป้าเครื่องบินให้ก็ได้มันบังเรือเป็ดได้มันบังตอร์ปิโดได้มันบังเรือดำน้ำได้ไอ้มังกร นี่มันบังได้หมดนะครับแล้ว stat มันคือเท่าบิสมาร์กเลยนะครับเท่ากับว่ามันคือบิสมาร์กอีกลำเลยแล้วก็ไอตัวเกยอนเนี่ยมันชื่อเกยอนนะครับไอเกียร์ที่บิสมาร์กเรียกออกมา ตัวมันเนี่ยจะได้รับ buff และ debuff ทั้งหมดที่บิสมาร์กได้อยู่ณเวลาที่เรียกออกมานะครับก็เท่ากับว่า พวก buff เพิ่ม firepower ตอร์ปิโด anti-air อันนี้จำไม่ได้นะครับว่ามัน buff ข้ามกองหรือ buff ในกองแต่ว่าถ้ามองตรงนี้เพิ่ม firepower เพิ่ม reload 15 เปอร์เนี่ยอันนี้ได้ชัวร์ๆไออันล่างเนี่ยผมไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้นานและสวาย ตัวพอตัวบิสมาร์กได้หรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่ เพื่อนเพื่อน buff มาให้อ่ะแบบว่าเพิ่ม damage ให้ Iron Barge เพิ่มนู่นนี่นั่นให้ Iron Barge ตัวเกยอนก็จะทำได้เหมือนบิสมาร์กเป๊ะๆเลยนะครับ ตรงนี้แหละคือความขี้โกงเวลาไปตีบอสมันยุบยู่มากนะ มันจะมีเรือ7ลำนะครับ สนุกนะสนุกนะครับบิสมาร์กใครที่มีแล้วยังไม่ได้ปั้นก็ลองดูนะครับลำสุดท้ายเกียร์ศาสตร์ปัจจุบันผม def มัน27นะมันยังไม่30ผมเลยยังพูดอะไรมากไม่ได้นะ Efficiency Fighter 10 เปอร์แล้วก็ Efficiency ปืนหลักอีก15 เปอร์นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือมันก็จะหักตรงนี้ไปเพราะว่า def เรายังไม่เต็ม30ใช่ไหมตัวนางนะครับจะมีเพิ่มค่า evasion เพิ่มค่า firepower 10 เปอร์นะครับมันมี debuff 2อันน่ะก็คือdebuff แรกถ้าปล่อยเครื่องบินไป มันจะแปะ debuff ทำให้โดน damage นะครับจาก main fleet เราแรงขึ้นความเสียหายประเภทกระสุนเท่านั้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เมื่อยิงปืนหลักนะมีโอกาส 100% นะครับที่จะทำให้เป้าหมายตรงนั้นนะครับ โดน damage จาก main fleet คุณแรง air strike นะ air strike damage จาก main fleet คุณแรงขึ้น4 เปอร์นะครับและถ้าเป้าหมายนั้นนะมาติด debuff ไอ้ข้างบนอยู่แล้วนะมันก็จะทำให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นโดน damage จาก main fleet แรงขึ้นไปเลยนะครับ8 เปอร์นี่คือเท่าที่ผมเข้าใจนะเพราะว่าจริงๆผมก็ยังอ่านไม่ค่อยเคลียร์หรอกยังงงๆอยู่ด้วยนะเอาง่ายๆคือทั้งตัวของเคียร์ศาสตร์อะ ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นเรือที่ใส่มาแปะ debuff เฉยๆใช่ไหมแบบว่าเนี่ยมี debuff โดน damage แรงขึ้น8 เปอร์มีนู่นมีนี่แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย คือพอเรามาคำนวณแล้วนะมันเพิ่มโคตรเยอะเลยเว้ย คืออะไรก็แต่มีอะไรก็แต่คือ stat มันบวกเยอะมากมีเพิ่มมีแล้วก็มีทำให้ deal damage ด้วยนะ deal damage แรงขึ้นนะมี special air strike special barrage special air strike อ่ะมันจะออกตอนคุณปล่อย air strike นะแต่ว่ามันจะมี special barrage ที่ออกทุก20วิเท่ากับว่าเอาจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปโฟกัสปืนหลักเคลียร์ศาสตร์มากนะครับ ก็คือใส่ปืนหลักไปแรงๆไปเลยก็ได้นะไม่จำเป็นต้องโหลดไวขนาดนั้นก็ได้นะครับทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดหรือว่าตกหล่นลำไหนไปก็คอมเมนต์ไว้คุยกันได้ล่างได้แล้วก็ขออภัยไว้ในตรงนี้ด้วยนะครับผมหน้านะครับเราจะไปคุยถึงกองหน้าที่เอาไว้ตีบอสกันอาจจะไม่ใช่เอาไว้ตีบอสจ๋าแต่ว่าจะอาจจะใส่มาใน condition บางอย่างหน้านะเดี๋ยวเราไปเจอกันในกองหน้านะครับที่เอาไปตีบอสนะสำหรับวันนี้Destiny mind ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายจุ๊